หลังจากที่มีข่าวดีนะคะที่กรุงเทพมหานครนั้นได้จัดอันดับเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิก เพราะฉะนั้นก็เลยมีการฉลองแชมป์เมืองที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกด้วยการประกาศปักหมุดจัดสงกรานต์ทั้งหมด 106 จุด ให้สมฐานะกับเป็นเมืองปลายทางยอดนิยมที่สุด ประจำปี 2024 ที่ได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสารท่องเที่ยว Destination โดยกรุงเทพมหานครได้ครองเป็นอันดับที่ 1 ตามมาด้วยโตเกียว สิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์ ฮ่องกง โซล ซิดนีย์ เซี่ยงไฮ้ ไทเป และโฮจิมินห์ ซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขามองว่าเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นในประเทศไทย เป็นเทศกาลที่ไม่จำกัดเชื้อชาติเลย และสามารถขจัดความขัดแย้ง ทุกๆคนที่มาเที่ยวสงกรานต์ในเมืองไทย สามารถเป็นเพื่อนกันได้หมด ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน เชื้อชาติอะไร ถือได้ว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยนั้น เป็นเทศกาลแห่งรอยยิ้ม เป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน หากคุณมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยแล้วก็คุณจะเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้ม นั่นคือข้อดีจากการที่คุณได้มาเยือนประเทศไทย เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่มักจะเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว คนไทยทุกคนดีใจที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ฉันก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ติดใจในเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ ฉันได้พูดคุยกับคนไทยหลายๆคนว่าเขามีความรู้สึกยังไง คุณรู้ไหมว่าคนไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทยมีความสุขมากที่สุด นี่แหละเป็นสาเหตุที่ฉันชอบมาเที่ยวเมืองไทย โดยท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าการจัดอันดับที่กรุงเทพมหานคร เป็นอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดในหมวดหมู่เมืองปลายทางท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกประจำปี 2024 เป็นการจัดอันดับมาจากผลโหวตของผู้อ่านนิตยสาร Destination ที่ประกาศผลรางวัลร่วมกับการจัดอันดับหลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นเกาะ โรงแรม รีสอร์ท สายการบิน สนามบิน แล้วก็เรือด้วยนะคะโดยล่าสุดได้มีการประกาศไฮไลท์ในกรุงเทพมหานครที่จะมีการจัดงานสงกรานต์ที่เป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์บาซ่ามิวสิกเฟสติวัลปี 2024 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11-13 เมษายน ณ ลานกิจกรรมสวนลุมไนท์บาซ่า รัชดาภิเษก และงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ ณ ถนนราชดำเนินและท้องสนามหลวง วันที่ 11 ถึง 15 เมษายน และมีงานสยามสงกรานต์มิวสิกเฟสติวัล 2024 ณ RCA Central Park วันที่ 12-15 เมษายน และมีงานสามย่าน Water Street 2024 เปลี่ยนจุฬาซอย 5 ให้เป็นที่เล่นน้ำสงกรานต์สุดฮิต พร้อมกับคอนเสิร์ตสุดมัน กับขบวนรถแห่ณจุฬาซอย 5 โดยจะจัดวันที่ 13-15 เมษายน และยังมีงาน S2O สงกรานต์ Music Festival ที่สุดของสงกรานต์ Festival มันที่สุด ใหญ่ที่สุด น้ำฉ่ำที่สุด พร้อมดีเจตัวพ่อที่รับรองว่าจะจอยจนไม่อยากกลับบ้าน ณ ไลฟ์พาร์คพระราม 9 โดยจะจัดขึ้นณวันที่ 13-15 เมษายนนี้ พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดพิมพ์คู่มือท่องเที่ยวย่านประวัติศาสตร์ เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ประกอบไปด้วย 8 พื้นที่ ได้แก่ย่านหัวตะเข้ ย่านบางลำพู ย่านลิตเติ้ลอินเดีย ย่านตลาดน้อย ย่านรัตนโกสินทร์ เยาวราช สำเพ็ง ตลาดพลู และคลองบางหลวง พร้อมกับมีการเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Visit Bangkok.Thailand ช่อง YouTube Bangkok Tourism Division และช่อง TikTok และ Instagram ชื่อ Go Bangkok.Thailand นอกจากนี้ยังได้มีเว็บไซต์การท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร ที่ชื่อว่า visitbangkok.go.th เป็นข้อมูลด้านการท่องเที่ยวที่มีข้อมูลทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ รวมกันไม่น้อยกว่า 3 ภาษา ซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่านักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวงานสงกรานต์ในเมืองไทย ได้บอกกันว่ายังไงบ้าง บางคนก็บอกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นสงกรานต์นานาชาติไปแล้วนะ เป็นเทศกาลที่สนุกสนานที่สุด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมใครๆถึงไปเที่ยวเมืองไทย เทศกาลสงกรานต์นี่แหละ เป็นเทศกาลที่สุดยอดจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นแล้ว มีหลักฐานว่าประเทศไทย เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างแท้จริง จากเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเทศกาลต่างๆ มักจะมีปัญหาอย่างมากมาย แต่คุณรู้ไหมว่าความโกลาหลที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนั้น มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลย ส่วนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ที่มาจะเกิดในเทศกาลต่างๆที่มีคนเยอะๆ ฉันก็ไม่เคยเจอในเมืองไทยเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบมาก ขอบอกเลยว่าไม่มีเทศกาลอะไรที่จะเยี่ยมยอดไปกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยแล้ว เต็มไปด้วยการยิ้มแย้ม และเสียงหัวเราะมากมายจากนักท่องเที่ยว ฉันขอบคุณคนไทยและประเทศไทยที่ได้มีเทศกาลอันน่าสนุกสนานแบบนี้ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันขอบอกจริงๆ ฉันมีช่วงเวลาที่ดีมากๆ ที่ได้ร่วมสนุกในสงกรานต์ของประเทศไทย ฉันบ้าไปแล้วตอนนั้น ฉันหยุดเล่นสงกรานต์ไม่ได้เลย แต่ฉันมีความสุขจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันอยากจะกลับเมืองไทยมากๆ ฉันเคยไปเที่ยวสงกรานต์ในเมืองไทยเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตฉันเลยแหละบางคอมเมนต์บอกว่าคุณรู้ไหม ช่วงเวลาสงกรานต์เนี่ยเป็นงานเทศกาลที่สนุกที่สุดในเมืองไทย แต่ที่สำคัญนั่นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันด้วย เพราะว่าฉัน ได้พบรักกับคนอังกฤษที่มาเที่ยวสงกรานต์ในเมืองไทยเวลาเดียวกัน เราได้กลับอังกฤษพร้อมๆกัน และหลังจากนั้นเราก็ได้แต่งงานกันด้วย ขอบคุณเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันพลาดไป เมื่อปีที่แล้วฉันไม่ได้มาเล่นสงกรานต์ในเมืองไทย แต่ว่าปีนี้ขอรับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอน ตอนนี้ฉันเตรียมกระเป๋ามาเมืองไทยแล้วนะ บางคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยนี่แหละ ดูเป็นประเทศที่สนุกสนาน และก็มีความเป็นมิตรมากที่สุด หวังว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะ เพราะว่าเราก็รู้กันว่าคนไทยนั้นยินดีต้อนรับคนทุกๆเชื้อชาติเลย แล้วก็ให้เกียรติไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน วัยไหน เพราะว่าในเมืองไทยทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน ไปร่วมสนุกสนานสงกรานต์ในเมืองไทยกันเถอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจ แล้วก็อวยพรปีใหม่เลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทย จะทำให้ทุกๆคนสามารถรับรู้ถึงความสุข และรอยยิ้มผ่านทางวิดีโอได้เลย คุณดูหน้าทุกๆคนสิ ที่ไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทย เขามีความสุขอย่างล้นเหลือเลยทีเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการที่ฉันชอบไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทย ฉันได้กำไรนะ เพราะอะไรรู้ไหม มีอาหารอร่อยๆมากมายเลยทีเดียว บางที่เขาแจกอาหารและเครื่องดื่มฟรีด้วยนะ เป็นเทศกาลแห่งความสุขและความเมตตาอย่างแท้จริงเลย ฉันชอบเมืองไทยจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่ารู้ไหม ตอนที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกเนี่ย ฉันตื่นเต้นมากๆเลย แล้วฉันก็ได้พบพลังบวก เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สุดคูลมากๆ ฉันแดนซ์ได้อย่างมันสุดเหวี่ยง มีความสุขมากๆ เป็นเทศกาลที่ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไร คำว่าสนุกคงจะไม่พอ แต่ว่าเรียกว่า lots of fun เลยทีเดียวแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขแล้วละมั้ง เทศกาลสงกรานต์เนี่ยไม่ใช่แค่ความสนุก แล้วก็รอยยิ้มเท่านั้นนะ เรายังได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย อาหารไทยนั้นอร่อย ไม่ว่าจะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดหรืออาหารในภัตตาคาร ฉันลองมาหมดแล้วแหละ เมืองไทยไม่ได้มีดีแค่เทศกาลสงกรานต์นะ ลองไปช่วงเวลาอื่น พวกคุณก็จะต้องประทับใจอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห ฉันเป็นคนออสเตรเลียนะ ขอบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ฉันคิดถึงเมืองไทยมากๆ ฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยตลอดเลย ไม่ใช่แค่เทศกาลสงกรานต์นะ ช่วงเวลาปกติ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ฉันมักจะวางแผนพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองไทยเสมอเลย